สถานที่แห่งนี้คือกลุ่ม จักสานผลิตภัณฑ์ผักตบชวาบ้านต๊ำพระแลหมู่ที่เจ็ด ตำบลต๊ำอำเภอเมืองพะเยานะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับที่ได้ให้โอกาส ในการ จัดสรรงบประมาณให้กลุ่มสตรี ในภูมิภาค ในจังหวัดต่างๆได้ รับโอกาส ในการที่จะ ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของเงินกองทุน เพื่อที่จะ สร้างสรรค์พลังสตรีให้เป็นพลังสังคม ในการพัฒนาประเทศ โดยในส่วนของการขับเคลื่อนนั้น ทางกองทุน มีเงินงบประมาณกองทุนที่จะสนับสนุนกิจกรรม อยู่สี่ประการด้วยกันประการแรกก็คือในเรื่องของการให้เงิน ทุนที่จะอุดหนุนเป็นเงินทุนหมุนเวียน ปลอดดอกเบี้ยหรือดอกเบี้ยต่ำเพื่อให้ กองทุน สตรี ในตำบลต่างๆได้กู้ยืมเพื่อใช้ในการพัฒนาอาชีพสร้างงานสร้างรายได้ พัฒนาคุณภาพชีวิต ของตนของครอบครัวนะครับในประการที่สอง ก็สามารถที่จะใช้จ่ายเงินทุนเพื่อ พัฒนาในเรื่องของ สตรีเรื่องของการทำงานเครือข่ายสตรีในการแก้ไขปัญหา ของสตรีในทุกรูปแบบ ในส่วนของการพัฒนาด้านเศรษฐกิจสังคมและในประการที่สามสามารถที่ใช้เงินจากกองทุน พัฒนาบทบาทสตรีในการพัฒนาศักยภาพ ของสตรี ในเรื่องของการพัฒนาวิชาการความรู้ต่างๆนะครับที่จะสร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้น และในประการที่สี่ก็คือสามารถที่จะทำกิจกรรมอื่นตามที่คณะกรรมการ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแห่งชาติจะเห็นสมควรเพิ่มเติม ซึ่งปัจจุบันจังหวัดพะเยาของเรา มีเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี รวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบล้านบาท ซึ่งแบ่งออกเป็นเงินทุนหมุนเวียนที่จะใช้ ให้บรรดาสมาชิกกองทุนซึ่งขณะนี้มีจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น คนเนี่ย ได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนที่จะกู้ยืมมาประกอบอาชีพนะครับขณะนี้ได้มีการอนุมัติเงินให้กู้ยืมแล้วจำนวน สามสิบห้า ล้านเศษนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีอีกส่วนหนึ่งในการที่จะใช้ในเรื่องของ การที่จะ เป็นเงินในด้านของการพัฒนา กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเองสำหรับที่นี่เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนากองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นกลุ่มจักสานผลิตภัณฑ์ผักตบชวา นะครับซึ่งเป็นอาชีพที่เกิดจากภูมิปัญญาของท้องถิ่น และก็ทางราชการเรา โดยเฉพาะยิ่งหน่วยงานทางด้านพัฒนาชุมชนก็ดีทางอุตสาหกรรม ได้ เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการ ฝึกอบรมให้ความรู้ ในการออกแบบผลิตภัณฑ์ในการพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ให้สามารถที่จะผลิตออกมาแล้วตรงกับความต้องการของตลาด ซึ่งอาชีพกลุ่มจักสานผลิตภัณฑ์จากผักตบชวานั้นในเขตอำเภอเมืองพะเยานั้นก็มีหลายกลุ่มด้วยกันโดยเฉพาะยิ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำมาจากวัตถุดิบ ผักตบชวาที่เกิดขึ้นในบริเวณกว้านพะเยา ซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วก็มีจำนวนค่อนข้างมาก ส่วนหนึ่งก็เป็นปัญหาในเรื่องของ การทำให้เกิดการตื้นเขินเป็นสิ่ง ที่เรียกว่าวัชพืช ที่ทำให้กีดขวาง ทางไหลของน้ำ ทำให้ทัศนียภาพของกว้านพะเยาซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยว ในบางช่วงเวลาก็จะประสบปัญหา ทำให้ บางบางทัศนียภาพที่สวยงามนะครับเพราะฉะนั้นการนำผักตบชวาจากกว้านพะเยามาเป็นวัตถุดิบในการที่จะมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์จักสาน ก็จะทำให้นำวัชพืชผักตบชวานั้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ในการสร้างอาชีพสร้างรายได้และก็ เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้เกิดขึ้นในครอบครัวในชุมชนได้เป็นอย่างดีนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งของ การพัฒนา พลังสตรี ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมนะครับในด้านของอาชีพด้านหนึ่งครับ